ฮะ อืม Weather good. What you want eat?
You
You look where you can eat. ไม่เห็นนะคะ ไม่ได้เอาอีกเครื่องหนึ่งมาอ่านคอมเมนต์ ขอโทษนะคะ ที่เข้ามาไม่ได้ทัก ผัดไทย ผัดไทย อือฮึ โอ้ย I not look by this. I not come here for นี่ก็เป็นสวนหย่อมนั่งได้ ไป Go look one more for eat.
Du nicht essen.
ก็ look together นี่ไง
Hast du nicht geschaut, was du gerne
Look now, look one more.
Jetzt noch einmal schauen.
I don't know, then you look. ไม่รู้จะกินอะไร มีเสียงเพลง เดินผ่านไปก่อนมีเสียงเพลง อันนี้อาหารอะไร Nudeln Gemüse มีผัดหมี่ กินอะไรดีเนาะใครไม่เข้ามา ไม่เห็นนะคะค่ะไม่ได้เอาอีกเครื่องมา ค่ะเอามาเครื่องเดียวก็สวัสดีนะคะ ที่เข้ามาหิวอะไรกันมั่งไหมคะ หิวอะไรกันมั่งไหมคะ ฟ้าหล่น หล่นล้นหล่นหล่นหล่นล้นหล่น ไม่รู้จะกินอะไรดี ของกินเยอะแยะเลย ขนมไข่ขนม ไม่รู้จะกินอะไร กำลังตาเขียวใส่ผัว เจอคู่อริ <laughs> เจอคู่อริ <laughs> เราไม่ทักมันยังไปแวะทักเขากำลังตาเขียวใส่ผัว อาจจะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าแสงสว่างมันไม่พอ ไม่รู้จะกินอะไรดี ผัดหมี่ คนเยอะมากเลย ดูก่อนว่าจะกินอะไร โอ้กินอะไรดีเนาะ
So etwas. Menü.
I don't know what I must eat. And you? You not eat?
Und schauen, wir können schauen, was
Yeah, look. Yet end there. <laughs> ที่เป็นตาหักแต่มาหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ กี่นาทีแล้วเนี่ย งานไทยค่ะ งานไทยเขามีทุกปีเนาะ ขายอาหารไทยเป็นอาหาร ข้างทางพ่อใหญ่กำลังไปเดินหาอะไรกินอยู่สาวกาฬสินธุ์ก็ไม่รู้จะกินอะไรมันเยอะ คนรู้สึกว่าคนเยอะมาก อากาศก็ดี คนเยอะ เดี๋ยวจะถ่ายอีกสักหน่อยนึงก็จะไปหาอะไรกิน ขอบคุณนะคะ3 ล้านดวงใจไม่รู้ใครมั่ง มองไม่เห็นค่ะ พามองไม่เห็นพาไม่ได้เอา พี่แดงสวัสดีค่ะ ใครนะพี่นายพลใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่นายพลสวัสดีค่ะพี่แดง พี่แดงขอบคุณมากนะคะ อ๋อพี่นายพลกับพี่แดง <laughs> พาไม่เห็นพาไม่ได้เอาแว่นมา เข้ามาเพิ่นกับว่าเห็นว่าสั้นเออเห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้เดินไง เมื่อกี้เดินก็เลยไม่เห็น คนเยอะนะพี่อากาศดีมากเลย คนเยอะ เขาจะมีทุกปี ขายกับข้าวขายของขายปลาร้ามีทุกอย่าง
Like I think
มีทุกอย่าง
sandwich oder so.
ร้านไทยร้าน มีทุกร้าน <laughs> อาหารเลือกกินได้เลย ตาขี้เกียจไปทำเป็นคลิปไงก็เลยไลฟ์สดเอาเลย พี่น้องคนไทยทั้งคนไทยทั้งต่างชาติก็เยอะเขามาหากินอาหารไทยกัน ทั้งไทยทั้งต่างชาติเขาชอบกัน ทุกปีก็จะประมาณนี้แหละ ดีค่ะ ดีค่ะ เจอเพื่อนกำลังนั่งจกกันอยู่ ถ่ายได้สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวพาก็จะลงขอบคุณมากนะคะ พี่นายพลขอบคุณมากนะคะ กำลังถ่ายคลิปอยู่เนาะ ได้กี่นาทีแล้ว10 นาทีโอเค พาจะลงแล้วนะขอบคุณมากนะคะ พี่แดงขอบคุณมากนะคะ พี่นายพลพาลงแล้วนะบ๊ายบาย หาอะไรกินก่อน หาอะไรกินก่อน